เคครับ เพิ่มเติมจากคลิปเมื่อกี้นะครับผม หลังจากที่เราตั้งเราเอา collection ลงแล้วใช่ไหมครับ เราสามารถมา list ขายได้ตรง sell กับ buy นะฮะ ซึ่งพอเรา list ขาย สมมุติเรา list ไป item หนึ่งใช่ไหมครับ จะมีขึ้นมา1 item นะครับผม ราคาเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปนะครับผม มันจะมีราคาเป็นดอลออกมานะครับผม แล้วก็ระยะเวลาในการตั้งขายนะครับ ก็สามารถตั้งได้นะครับผม 1 เดือนนะครับผม ชั่วโมง 3 เดือน 6 เดือนนะครับผม 1 ปียังตั้งไม่ได้มั้งครับ รู้สึกนะครับ กด complete list นะครับผมแค่นั้นเองนะครับ ตอน complete list นะครับผม แน่นอนมันจะมีค่าแก๊สนะครับที่ต้องเสียนะครับผม ถ้ามันเป็นตัว เดี๋ยวขออนุญาตดูนะ ผมไม่แน่ใจว่าต้องเสียหรือเปล่านะครับ โอเค ไม่ต้องเสียเหรอ อ๋อ มีเสีย ต้องเสียนะครับ โทเค็นต้องตั้งไว้ asset ที่ต้องตั้งไว้ 0.14 asset in อ๋อ อันนี้ไม่ต้องเสีย มันจะเป็นการหักอัตโนมัตินะครับผม ซึ่งเราตั้งไว้ 0.15 ใช่ไหมครับ มันจะมีหักไป 0.1 มันจะหักไปประมาณ 0.004 นะครับผม แล้วมันก็จะไอ้นี้เรียบร้อยแล้วกดยืนยันไปนะครับผม นี่ขออนุญาตกด cancel ก่อนนะครับ คือเมื่อเรากดยืนยันไปปุ๊บ approve list เสร็จปุ๊บ มันก็จะลงขายให้เรานะครับผม เป็น collection ที่เราลงขายให้เราเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากขนาดนั้นนะ คิดว่าน่าจะโอเคนะครับผมในมุมมองของการทำนะฮะมันจะต่างกันตรงนี้นะครับผม ตรงที่อันนี้ผมตั้งเนี่ยสามารถ list sell ได้นะครับผม ตั้งเล่นๆได้นะฮะ ถ้าคุณมีค่าแก๊สเพียงพอนะครับผมในการตั้งนะครับผม ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอกนะครับผมในการที่แบบเราตั้งขนาดนั้นแบบมีคนซื้อ1.5 ล้านอย่างเงี้ยครับผม ยากนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม คิดว่าน่าจะพอเข้าใจอยู่ประมาณหนึ่งนะครับผม ไม่คิดว่าจะมีอะไรยุ่งยากขนาดนั้นในการ list นะครับ โอเคครับ ณ ปัจจุบันนี้ 2023 ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตทำให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวเผื่อมีอะไรผิดพลาดนะครับ จะได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับ สมมุติเรากดเซ็นชื่อใช่ไหมครับ ปึ๊บเข้าไป เดี๋ยวมันจะมี list ราคาให้เรานะครับผม นี่ 0.15 นะครับ 279 เราสามารถ edit list ได้นะครับผมนี่ลองตั้งขายดูก่อนนะครับผมประมาณนั้นครับ แค่นี้แหละไว้เจอกัน สวัสดีครับ